ไทนี่โนตผ้าเปียกน้ำเกลือสำหรับเด็กแล้วก็สเปรย์น้ำเกลือสำหรับเด็กนะคะงั้นก็ฝากแม่ๆนะคะ ทุกคนทุกบ้านไว้ด้วยนะคะ หากคิดถึงนะคะผ้าเปียกน้ำเกลือนี่ผ้าเปียกน้ำเกลือก็คือจะเป็น feel ทิชชู่เปียกเลยค่ะคุณแม่ค่ะ หยิบจับใช้งานง่ายสะดวกนะคะคุณแม่ขาใช้ได้กับทารก baby นะคะตั้งแต่แรกเกิดนะคะ คือจะต้องบอกเลยว่าทุกส่วนของร่างกายลูกเช็ดได้ทั้งหมดเลยนะคะ แผ่นใหญ่นะคะ ชุ่มใจเช็ดสะใจมากแม่นะคะ เช็ดได้ที่ใบหน้าน้อง ซอกคอนะคะ ซอกรักแร้ซอกขาหนีบนะคะเนาะสะอาดทั่วร่างกายมีติดบ้านไว้อุ่นใจ ได้ใช้แน่นอนและก็ได้ใช้เยอะด้วยนะคะ เด็กใช้ได้โอ้ยผู้ใหญ่ใช้ได้ผู้สูงอายุใช้ได้หมดเลย แล้วก็ในขณะเดียวกันสเปรย์น้ำเกลืออ้าวสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กนะคะ บอกเลยว่าจึ้งปังนะคะเนาะหวัดกับเด็กนะคะเป็นสิ่งที่ต้องเจอนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะช่วยบรรเทานะคะ อาการหวัดน้ำมูกครืดคราดของลูกได้นั้นนั่นก็คือการใช้สเปรย์สเปรย์ไม่ใช่ยานะคะเนาะสามารถพ่นได้นะคะ เวลาที่ลูกมีอาการครืดคราดนะคะเนาะดังนั้นคือถ้าลูกน้อยของเรานะคะ มีอาการเป็นหวัดน้ำมูกนะคะเนาะก็เมื่อนึกถึงนะคะสเปรย์น้ำเกลือของไทนี่โนตก็ใช้ได้เช่นเดียวกันห่อสีสวยมากอ้าวนะคะ จะมี สอง สูตรให้คุณแม่เลือกใช้นะคะ จะเป็นสูตรสีขาว สีขาวสำหรับ baby ทารกแรกเกิดคลอดออกมาจากท้องแม่ปึ้งนะคะเนาะสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ไม่มีกลิ่นอะไรใด ๆนะคะ อ่อนโยนปลอดภัยใช้ได้กับผิวทารกแรกเกิดเช็ดใบหน้านะคะ ทั่วตัวอวัยวะเพศแขนขาน้องเช็ดได้หมดเลย แล้วก็กลิ่นนะคะเนาะองุ่นนะคะ ใช้ได้กับลูกนะคะ ที่อายุ สาม เดือนนะคะ จะมีแบบกลิ่นนะคะเนาะ feel หอมเบาๆอ่านี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้องกลิ่นองุ่นนี่อุ้ยนะคะเนาะแผ่นใหญ่เช็ดสะใจมากลูกๆคนไหนที่ไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะแบบได้ยนกลิ่นนะคะหอมนะคะเนาะอ่าแล้วก็สามารถเช็ดที่ใบหน้าลำตัวแขนขาลูกได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นคือสเปรย์น้ำเกลือนะคะแล้วก็ผ้าเปียกน้ำเกลือของไทนี่โนตมีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอนนะคะ เพราะว่าที่อยากจะ cheer up เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าสารสกัดนะคะของเขาเองนะคะจะมีความใกล้เคียงกับน้ำหล่อเลี้ยงในเซลล์ร่างกายคนนะคะเนาะก็คือเป็นน้ำเกลือนั่นแหละมีความอ่อนโยนปลอดภัยนะคะ ใช้ได้กับ baby นะคะ ดังนั้นก็คือหยิบจับใช้ได้เลยอ่าโอเคนะคะ